สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่าน วันนี้พี่ช้างก็จะเอาหลักร้อยบน เด่นขั้นเทพมาให้ท่านผู้ชมดูนะคะสองสูตรชนกันนะคะ อันนี้มันเป็นสูตรที่มันลงไปสูตร3สูตร2ลงไปแล้วเนาะอันนี้เป็นสูตร1นะคะ มาท่านผู้ชมมาพี่ช้างก็ขอแก้ไขเลขอันนี้แป๊บนะคะพอดีคำนวณผิดกับขอโทษขออภัยนะท่านผู้ชม พี่ช้างลืมบวกตัวอะไรนะ ตัวหลักแสนนะคะ ลืมบวกตัวหลักแสนเนาะพอดีได้บวกแค่ 3-4 ตัวนี้ ลืมบวกตัวนี้นะคะ ความจริงถ้าบวกเสร็จแล้วมันจะได้อยู่ลองบวกดูนะคะพอดีมี FC เตือนมาก็ขอขอบคุณนะคะ ที่มากล่าวบอกกันว่าที่พี่ช้างได้ทำผิดสิ่งใดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ มันก็ย้อนที่จะมีผิดมีถูกบ้างนะคะ บางทีก็หลงหลงลืมลืมไปบ้างนะคะท่านผู้ชมนะ มาลองมาคำนวณกันดูสักนิดหนึ่ง1บวก3เอ้ย1บวก2ก็เป็น3นะคะ3อันนี้7บวกกัน3ครั้งก็เป็น21นะ3ก็เป็น4เป็น5เป็น6นะ6บวกก็ถูกแล้วนี่6บวก9ก็เป็น5เนาะ5บวก5ก็เป็น0ก็ถูกแล้วนี่คะไม่ผิดนี่ตอนแรกถ้าไม่ได้บวกตัวนี้ก็น่าจะใช่ ก็เป็น5เป็น4 4บวก5ก็เป็น9ก็ถูกแล้วค่ะ ไม่ได้ผิดนะคะ ไม่ได้ผิดนะ หรือว่าเป็นอันใดนะ หรือว่าผิดตรงไหนบ้าง เดี๋ยวนะ นี่นะคะท่านผู้ชมสงสัย FC ลืมบวกไอ้5คงที่หรือเปล่านะคะ ถ้าเอามาบวก5คงที่ก็เป็น0พอดีนะคะ ก็สมมุติว่าอันนี้บวกกัน3ตัวนี้บวกกันก็เป็น5นะคะ5บวก9ก็เป็น14 14บวก5ก็เป็น15นะคะ15บวก5คงที่ก็เป็น0นะคะ0แล้วก็1ไม่ผิดนะคะท่านผู้ชมนะ ไม่ผิดนะ FC ลืมบวก5คงที่หรือเปล่านะคะ ไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวพี่ช้างดูสูตรอื่น ไม่ได้ผิดนะคะท่านผู้ชมนะ ก็ดูดีๆนะคะ ต่างคนต่างช่วยกันดูนะคะ ท่านผู้ชมนะ มาเรามาอ่านคำเตือนกันก่อน อันนี้จะเป็นหลักร้อยบนนะคะ หลักร้อยบน อันนี้ก็ที่สูตรชนกันก็รวมกับอันนี้ก็ประมาณ3สูตรแล้วนะคะท่านผู้ชมนะ มาพี่ช้างพารวยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะท่านผู้ชมนะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ มาบางทีบางครั้งพี่ช้างก็อาจจะพูดภาษาเหนือภาษากลางปะปนกันไปบ้างนะคะแต่ไม่ต้องไปโฟกัสไอ้ที่พี่ช้างพูดผิดพูดถูกนะคะโฟกัสที่ตัวเลขก็พอนะคะตัวเลขมันเข้าก็ ถือว่าโอเคแล้วนะคะ บางทีก็อาจจะแป๊ด เหนือบ้างกลางบ้างนะคะ มา คำนวณกันต่อค่ะ มาคำนวณกันต่อนะเจ้า จะอู้เหนือแล้วนะ อู้เหนือก็บางท่านก็อาจจะฟังทะแม่งทะแม่งนะ <laughs> มาเราเริ่มคำนวณกันเลยค่ะ สูตรที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งนะคะ อันนี้ หลักแสนบวกหลักร้อยบนนะคะอันนี้เป็นอันเดียวกันนะท่านผู้ชมนะมาเรามากอมาใกล้ๆนิดนึงอ่ะ หลักแสนบวกหลักร้อยก็เป็น8นะคะ8มาวาง890นะคะฝั่งนี้ หลักร้อยบนได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนมาดูฝั่งนี้กันนะ ต้องบอกตัวนี้สิคะเนาะ <coughs> ขอโทษขอไป3บวก3นะคะอันนี้เป็นหลักหน่วยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างนะคะก็เป็น6นะ6มาวาง6แล้วก็บวก2แต้มก็เป็น8นะคะบวก1แต้มก็เป็น9นะคะบวก2แต้มก็เป็น1นะท่านผู้ชม ก็ได้ที่ชนกันอ่ะมาดูที่ชนกัน ชนกัน2ตัวนะคะชนกันที่ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะแต่เรา วงตัวที่ออกก็พอนะคะ เขาเข้าที่ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม มันจะได้ไปไหม วงหลายที่อาจจะลายไปหรือเปล่า มาคำนวณต่อฝั่งนี้กันต่อนะคะอ่ะตัวนี้มันต้องเอาตัวนี้นะคะ ต้องเอาตัวนี้หลัก0บวก9นะคะก็เป็น9นะคะเอา0มาวางนี้นะคะบวกกับ9นะคะก็เป็น9ค่ะ9 0 1นะคะฝั่งนี้หลักร้อยบนได้ประมาณนี้มาดูฝั่งนี้กันค่ะ7บวก9ก็เป็น16ค่ะเอา6มาวาง ก็เหมือนตัวนี้ค่ะ ตัวที่เข้ากับเลข9นะคะ งวดนี้ชนกันแค่ตัวเดียวนะ มางวดที่2นะคะ มาบวกงวดนี้กันอีกอ่ะบวกฝั่งนี้กันก่อน บวกฝั่งนี้9บวก9ก็เป็น18นะคะ 9บวก9ก็18เอา8มาวางค่ะ8 9 0ค่ะ ฝั่งนี้ก็หลักร้อยบนได้ประมาณนี้นะคะ มาบวก จากตัวนี้นะคะ พอดีมันไม่ตรงกันนะมันจะทะแยงกันนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม7บวก6บวก1ขออภัยค่ะ6บวก1นะคะ ก็เป็น7ค่ะ7 9 0 2ค่ะ ตัวที่เหมือนกัน2ตัวเลยนะงวดนี้นะ เหมือนกัน2ตัวแต่ว่าก็เข้าอยู่นะเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ก็ตัวเข้านี่นะ ตัวนี้ตัวที่เหมือนกันนะแต่ก็เข้าหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยบนนะคะ งวดที่3นะคะมาดูงวดที่4ค่ะ แสน บวกร้อยก็เป็น8นะคะ8 9 0ก็เหมือนตัวนี้นะคะ มาดูฝั่งนี้กันต่อค่ะ4นะคะ อันนี้ฝั่งนี้ต้องบวกตัวนี้นะคะ4 4 4มาวางก่อน4 6นะคะ6บวก1ก็เป็น7ค่ะ7บวก2ก็เป็น9นะคะ ตัวที่เข้ากับตัวนี้นะคะ แต่ฝั่งนี้จะเข้า2ตัวค่ะท่านผู้ชม <coughs> อันนี้ชนกันแค่ตัวเดียวนะ มาดู งวดที่ <coughs> เพิ่งออกไปนะคะท่านผู้ชม งวดที่เพิ่งออกไป ก็จะเป็นหลักร้อยตัวนี้นะเอาหลักร้อยตัวนี้มาบวกนะ9มาบวก1นะคะ9มาบวก1เอา1บวก9ค่ะ1บวก9ก็เป็น0ค่ะ0 1 2นะคะ0 1 2นะ มาดูฝั่งนี้กันต่อนะคะ3บวก9ก็เป็น12นะคะเอา2มาวางนะคะ2บวก2นะคะ2บวก2นะคะก็เป็น4นะคะ4บวก1ก็เป็น5ค่ะ5บวก2ก็เป็น7ค่ะ โอ้เข้า2ตัวเลยฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เข้า2ตัวเลยนะคะท่านผู้ชมเรามาเปรียบเทียบฝั่งนี้กันก่อน ถ้าเปรียบเทียบ2สูตรนี้ก็เข้าแค่ตรงกันแค่ ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม แล้วมาบวกกันต่องวดหน้านี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันมา อันนี้เป็นสูตรเน้นนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะไปออกหลักใดนะแต่เราเน้นมันบอกว่าเราเน้นไปหลักร้อยบนแต่เขา ก็ไม่แน่นะคะเขาอาจจะไปออกหลักใดก็ได้นะคะ1นะคะ1บวก2ก็เป็น3นะคะ เลข1มาบวกกัน ก็เป็น3นะคะหลักแสนบวกหลักร้อยนะคะก็เป็น3นะ3แล้วก็4แล้วก็5ค่ะท่านผู้ชม หลักร้อยบนนะคะนี่เป็น5นะ เอ้ยไม่ใช่ อะไรไปรุดปากบอก5นี่ ไม่ใช่นะหมายถึงว่ามี3ตัว เดี๋ยวนะคะ มาบวกกันฝั่งนี้นะคะ หลักหน่วยบนกับหลักหน่วยล่างค่ะมาบวกกันแล้ว2ได้2บวก9ก็ได้1นะคะ1 1บวก2นะคะก็เป็น3โอ้ย ออกไปนอกเขตแล้ว อะไรเป็นแบบนี้ ก็ได้1นะแล้วก็3บวก4นะคะเอ้ยไม่ใช่3บวก1ค่ะขออภัยค่ะ3บวก1ก็เป็น4 4บวก2ก็เป็น6ค่ะ เอาแน่ๆ2สูตรนี้เหมือนกันที่2ตัวเลยท่านผู้ชมงวดนี้เหมือนกัน2ตัวนะคะ2ตัวก็คือ ตัวนี้นะคะกับตัวนี้นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าพี่ช้างว่านะ ถ้าจะเน้นนะคะ หลักร้อยบนนะคะถ้าจะเน้นนะก็ไม่แน่นะเขากลัวเขาไปล่างหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมนะกลัวเขาไปล่างนะตัวที่เหมือนกันแบบเนี้ยก็เอาไปกลับกันบ้างนะคะไม่ใช่ว่าต้องมาใส่ตามที่พี่ช้างพูดว่าหลักร้อยบนก็คือต้องหลักร้อยบนอย่างเดียวไม่ใช่นะคะ ก็เอาไปกลับบ้างนะคะแต่ก็ไม่แน่ว่ากลัวเขาไปล่างบ้างนะคะพอดี พี่ช้างเห็นแวบๆว่าล่างมันก็มี เลข4เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมนะ ก็ถ้าจะเน้นก็เน้นตัวนี้ก็เอาไปใส่ล่างบ้างนะคะตัวนี้นะคะ ก็หลักร้อยบนก็มีประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมนะคลิปนี้ก็ขอให้ท่านจงเฮงๆปังๆนะคะก็อย่าเพิ่งเชื่อใจไปเดี๋ยวพี่ช้างจะให้ดูสูตรอื่นมาเปรียบเทียบกันสักนิดหนึ่งนะคะ สูตรอื่นนะคะหลักร้อยเท่าที่เคย คำนวณไปนะคะอันนี้เป็นสูตร1นะคะ อันนี้เป็นสูตร2ค่ะสูตร2เนี่ยจะเป็น1กับ2นะคะเมื่อกี้จะเป็น3นี่เราไม่ต้องไปเน้นละถ้าจะเน้นหลักร้อยบนนะคะก็เอาเลข4นะคะเลข4มาเน้นกับเลข1กับเลข2นะคะ1กับ2ก็พี่ช้างก็ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเอา1หรือจะเอา2ค่ะมันก็มีเหมือนกันหลายตัวอยู่ค่ะ เหมือนกันหลายตัวแต่ถ้ามาดูสูตร3นะคะสูตร3มันก็มีเลข1ค่ะท่านผู้ชม เผื่อๆไอ้เลข1กับเลข4น่าจะมาร่วมกันไม่รู้นะคะหรือว่าเราจะเอานี่อย่างนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชม มันเด่นมันมี3สูตรใช่ไหมคะมี1มี2มี3มี4ใช่ไหมคะเราก็เอาแค่ สูตรนี้ก็ได้นะคะ1 4 5หรือ1 4 2อย่างนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชมนะ เอา1 1 4 2อย่างนี้ก็ได้นะคะหลักร้อยบน อย่างนี้ก็ได้อันนี้เป็นสูตรที่3ที่คำนวณไปแล้วนะคะ ใน3สูตรนี้ไม่แน่ว่าอาจจะมี2ตัวบนหรือเปล่านะคะ ก็พี่ช้างก็คิดว่าน่าจะมี2ตัวบนนะ หลักร้อยบนถ้าว่าท่านจะเน้นก็เน้นประมาณที่พี่ช้างพูดไปนะคะ แต่โซนเด่นบนเนี่ยโซนเด่นบนตัวนี้ พี่ช้างลองดูแล้ว ตอนแรกอ่ะพี่ช้างคำนวณแต่ไม่เห็นมันเข้าหลักหน่วยนะอะไรทำไมมันเข้าหลักหน่วยเฉยเลยตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะเน้นเห็นไหมคะตัวนี้ก็มีเลข4เหมือนกัน เลข4ก็เหมือนกัน แต่นี่จะเป็นหน่วย ไม่ใช่แต่เขามาหน่วยนะคะ แต่เขามาหน่วยแต่ไม่แน่อันนี้2กับ2กับ1ก็มีนะคะ2กับ1ก็มีนะเลข4ก็มี พี่ช้างว่าน่าจะมาสัก2 3ตัวเนี้ยน่าจะมาสัก2ตัวบนหรือเปล่านะคะ3ตัวนี้1 2 1 2 4เนี้ย น่าจะมีทั้ง บนสัก2ตัวหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมถ้าท่านจับถูกนะคะ ถ้าจับเป็นนะคะพี่ช้างก็เวลาพี่ช้างจับให้ก็กลัวไม่เข้าอ่ะบางทีมันไม่เข้า ก็จะพูดว่าไงอ่ะก็เสียดายเนาะมันจับไม่ถูกคู่นะคะบางทีมันก็มีอยู่มันก็เข้าอยู่แต่จับไม่ถูกคู่หาว่าท่านผู้ชมไม่ชอบที่พี่ช้างจับนะจับเองนะคะเนี่ยพี่ช้างก็ให้ดูแล้วนะคะสูตรอันนี้มันเหมือนกันหลายตัวนะคะ อย่างเช่นตัวหลัก10บนนี้มันก็มีประมาณนี้นะคะ หลัก10บนนะคะ เดี๋ยว ต่อคลิปต่อไปนี้ก็เดี๋ยวพี่ช้างจะมาลงหลักหน่วยบนแล้วนะคะมาลงหลักหน่วยบนเสร็จก็จะมาลงล่างแล้วนะคะล่างที่ชนกันบ้างนะคะ โอเคนะคะขอให้ท่านจงติดตามไว้กดไลค์กดแชร์ให้พี่ช้างด้วยนะคะ เพื่อเป็นสะพานบุญที่ท่านอื่นที่ไม่ได้เห็นไม่ได้ดูนะคะ ก็ขอให้ท่านจงเฮงๆปังๆนะคะอันนี้เป็นคลิปบันไดนะที่พี่ช้างคำนวณไปคลิปนี้นะคะ ขอให้ท่านจงเฮงๆปังๆรวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันนะคะขอให้ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะขอให้ร่ำรวยกันก็แล้วกันนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ